โรงเรียนบ้านโคกสวัสดีค่ะ โครงงานคุณธรรม เรื่องนักเรียนร่วมใจจำแนกคัดแยกขยะในโรงเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถังขยะสีเขียวสำหรับทิ้งขยะอินทรีย์
ถังขยะเปลือกที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น
เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เศษเนื้อสัตว์ เป็นต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถังขยะสีเหลืองสำหรับทิ้งขยะรีไซเคิลหรือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ เช่น
ขวดพลาสติกและถุงพลาสติก ขวดแก้ว และกระป๋อง
กล่องกระดาษและกระดาษเป็นต้น
สวัสดีค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับทิ้งขยะทั่วไปที่ย่อยสลายยาก หรือย่อยสลายง่ายแต่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลจำเป็นต้องกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น
ซองขนม กล่องโฟม
ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษชานอ้อยเป็นต้น
ขยะสีแดงสำหรับทิ้งขยะอันตรายที่มีสารเจือปน
วัสดุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น
สารพิษ วัตถุปนเปื้อน วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ยาหมดอายุ ไวไฟ กระป๋องสเปรย์ เป็นต้น
แล้วมาฟังข้อดีถังขยะสีเขียวกันนะคะ ขยะจากถังสีเขียวหรือขยะอินทรีย์ขยะเปียก
สามารถนำไปแปรรูปหรือทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้
แปลงผักสวนครัวเพื่อเป็นอาหารเร่งการเจริญเติบโต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขยะจากถังสีเหลืองหรือขยะรีไซเคิลสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง
นอกจากนี้ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
ใหม่ อาทิ ผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล
ผลิตหลอดไฟ ผลิตจีวรพระสงฆ์เป็นต้น
วันนี้เราจะมารู้จักข้อดีของถังขยะสีน้ำเงิน หรือถังขยะทั่วไปที่ย่อยสลายยาก
หากนำไปผ่านเทคโนโล
โนโลยีการผลิต
ก็สามารถนำกลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่ได้เช่นเดียวกัน แต่จะไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะมาพูดข้อดีของขยะสีแดงหรือขยะอันตรายที่มีสารปนเปื้อน
แน่นอนว่าจะไม่ถูกกลับมาใช้หรือแปรรูป แต่ต้องแยกเพื่อไปกำจัดอย่างถูกวิธี
เพื่อไม่ให้สารพิษรั่วซึมลงแหล่งน้ำหรือชั้นผิวดิน
พวกเราโรงเรียนบ้านโคกชั้นประถมศึกษาปีที่หกขอขอบคุณค่ะ เย้